นี่คุณสันติรู้ได้ยังไงครับ ว่าผมสามารถติดต่อสื่อสารกับวิญญาณได้
ก็เพราะ วิญญาณที่ผมเห็น เขาพูดถึงคุณสิ
ผมอยากคุย เรื่องคนขับรถของคุณสันตินะครับ ที่ไม่ใช่คนนี้นะครับ
นายอิดนะหรือ
ผมไม่ทราบหรอกครับว่าเขาชื่ออะไร แต่ว่า วันนี้เขาไปไหนแล้วล่ะครับ
อ๋อ วันนี้เขาไม่สบายนะครับ
คุณสันติช่วยเล่าประวัติของเขาให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ คืออย่างนี้ครับ ผมคิดว่าเขาอาจจะเป็นอันตรายกับคุณสันติก็ได้ ผมก็เลยอยากรู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน แล้วมาทำงานให้คุณสันติได้ยังไง
อันตรายที่คุณว่า มันหมายถึงอะไรล่ะครับ หรือคุณเซนคิดว่า นายอิดเขา จะทำอะไรผม
ผมไม่ทราบหรอกครับว่าเขาจะทำอะไร แต่ผมเชื่อว่าเขากำลังคิดจะทำอะไรกับคุณสันติแน่นอน
เขาเพิ่งมาทำงานกับผมเมื่อปีก่อน ไม่เคยทำตัวน่าสงสัยอะไร ถือได้ว่าเป็นลูกน้องที่ดีคนหนึ่ง แต่ถ้าเขาคิดจะทำอะไรผม ก็คง มีอยู่เหตุผลเดียว
เหตุผลอะไรล่ะครับ
มันคงเกี่ยวกับความสามารถของผม
คุณสันติ หมายความว่ายังไงครับ
เรา ติดต่อกับวิญญาณได้ไงล่ะครับ ใครๆก็อยากจะใช้ประโยชน์จากมัน เสมอแหละครับ
นี่คุณสันติรู้ได้ยังไงครับ ว่าผมสามารถติดต่อสื่อสารกับวิญญาณได้
ก็เพราะ วิญญาณที่ผมเห็น เขาพูดถึงคุณสิ แต่วิญญาณที่คุณเจอ เขาอาจจะไม่เคยพูดถึงผมให้คุณฟัง เอาเป็นว่า ขอบคุณมากนะครับ ที่มาเตือนเรื่องนายอิด ถ้าเขากลับมาทำงาน ผมจะระวังตัวให้มากขึ้น
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้